ซึมเศร้าหายขาดได้ไหม part ที่ สี่ part นี้เป็นเกี่ยวกับปัจจัยป้องกันนะครับ ทุกคนควรดูเลยนะครับ คนทั้งเป็นซึมเศร้าไม่ได้เป็นซึมเศร้าก็ควรจะทำตามคลิปนี้นะครับ อันดับแรกคือเรื่องเสาหลักในชีวิต สาม เสาหลักนะ การนอนนะครับ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ นอนหลับอย่างถูกสุขอนามัยนะครับ มีทำคลิปไว้แล้วในช่องกดดูได้นะครับ ต่อไปเรื่องการกินนะฮะ การกินตามคำแนะนำจะบอกว่ากินแบบ Mediterranean Diet นะครับ คืออะไรไม่รู้ฮะ แต่ว่าผมคิดว่ากินให้ครบ สาม มื้อก็บุญแล้วนะ กินอาหารที่ healthy ก็พอนะครับ อย่างต่อไปคือเรื่องการออกกำลังกายนะครับ คุณควรจะออกกำลังกาย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์นะครับ การออกกำลังกายแบบนี้ทำให้เราป้องกันซึมเศร้าได้มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งใน สี่ เลย อันดับต่อไปนะครับเกี่ยวกับเรื่อง อี คิว นะครับ เช่นการควบคุมอารมณ์นะครับ หรือว่า emotional regulation นะฮะ การจัดการความเครียดนะครับ หรือว่า stress management นะฮะ การฝึกสติ หรือเรียกว่า mindfulness นะฮะ การมี social support ที่ดี การมีเป้าหมายในชีวิต รู้ว่าชีวิตนี้ต้อง